สวัสดีค่ะ มาพบกับเป้อีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เป้จะมาแนะนำสินค้าใหม่ก็คือ กิฟฟารีน UC2 Go ค่ะ กิฟฟารีน UC2 Go นะคะ มีส่วนประกอบสำคัญก็คือ Undenature Collagen Type 2 ค่ะ เขาก็เลยย่อว่าเป็น UC2 นั่นเองนะคะ ทีเนี้ยคอลลาเจนเนี่ยค่ะ มันก็มีอยู่แล้วในร่างกายของเราค่ะนะคะ มีอยู่ตามที่ผิวหน้าผิวกายนะคะ มีอยู่ในเยื่อหุ้มของหลอดเลือดต่างๆ รวมถึงมีอยู่ที่ข้อหรือกระดูกอ่อนของเรานั่นเองนะคะ แต่ทีเนี้ยคอลลาเจนเนี้ยค่ะ มันจะลดลงเมื่ออายุเราเพิ่มมากขึ้น เราเลยมีความจำเป็นที่จะต้องทานคอลลาเจนเข้าไปเพื่อทดแทนคอลลาเจนที่สูญเสียไปค่ะ กิฟฟารีน UC2 Go ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ในการเติมคอลลาเจน Type 2 ให้กับร่างกายค่ะ คือคอลลาเจนปกติแล้วค่ะ มันมีอยู่ละมากมายหลายชนิดมากเลยค่ะนะคะ ส่วนใหญ่ที่พบในร่างกายก็จะเป็นคอลลาเจน Type 1 หรือคอลลาเจนชนิดที่ 1 ค่ะนะคะ ซึ่งคอลลาเจน Type 1 เนี่ยจะพบในอาหารทั่วไป มักจะพบจากพวกหนังของปลานะคะ เขาก็เลยไปสกัดเอาหนังปลา เอาเกล็ดปลาเนี่ยค่ะ มาได้เป็นคอลลาเจนที่เราทานกันทั่วไปนะคะ แต่คอลลาเจนชนิดที่2เนี่ยค่ะ มันจะเป็นคอลลาเจนที่พบมากที่ผิวของข้อค่ะนะคะ ตามข้อต่อต่างๆ แล้วก็ข้อเข่าด้วยนะคะ คอลลาเจนที่2เนี้ยมักจะพบในอาหารจำพวกกระดูกของสัตว์ต่างๆนะคะ เขาก็เลยเอากระดูกอ่อนของอกไก่ กระดูกของวัวพวกนี้ค่ะ มาสกัดให้ได้คอลลาเจนชนิดที่ 2 หรือคอลลาเจน Type 2 ขึ้นมาค่ะ UC2 Go จึงรวบรวมเอาคอลลาเจนทั้งชนิดที่เป็นแบบ undenature ก็คือเอามาเพียวๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปย่อยไม่ต้องไปสลายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่า epitope ซึ่งส่งผลดีกับข้อของเรานะคะ ยังไม่พอค่ะ ยังประกอบด้วย Hydrolyzed Collagen Type 2 นะคะ ก็จะเป็นคอลลาเจนชนิดที่ 2 นี้เพิ่มเข้ามาอีก 250 มิลลิกรัมค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นใน UC2 Go เนี่ยเรียกได้ว่าอัดแน่นไปด้วยคอลลาเจน Type 2 ที่เยอะมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ทีนี้หลายๆ คนก็สงสัยค่ะว่า UC2 เดิมนะคะกับ UC2 Go มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ข้อแตกต่างก็คือ UC2 Go จะใส่ UC2 ถึง 40 มิลลิกรัมนะคะ มากกว่าเดิมถึง 2 เท่า แล้วก็ใส่ Hydrolyzed Collagen Type 2 คอลลาเจนชนิดที่ 2 เพิ่มเติมเข้ามาอีก 250 มิลลิกรัมค่ะ แล้วก็มีส่วนประกอบของวิตามินซี เรียกได้ว่าทาน UC2 Go เม็ดเดียวได้ครบจบเลยค่ะ ใน UC2 Go 1 กล่องนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 30 แคปซูลด้วยกันค่ะ ทานวันละ 1 แคปซูลหลังอาหารเช้าได้เลยนะคะ วันนี้เราสามารถมาดูแลตัวเองได้อย่างเข้มข้นด้วยกิฟฟารีน UC2 Go ได้แล้วนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด 30 แคปซูลด้วยกัน ราคา 1,250 บาทต่อกล่องค่ะ รหัส 41037 สามารถติดต่อได้ที่นักธุรกิจกิฟฟารีน หรือสำนักงานธุรกิจใกล้บ้านท่าน หรือรายละเอียดตามข้างหน้านี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันอย่างเข้มข้น แล้วพบกับสินค้าที่น่าสนใจของกิฟฟารีนได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะ